ลุงออก
เอาอยู่บ้าน
ฮะเอาดิเดี๋ยวเหียไม่มีรถ เดี๋ยวเหียเข้าไปเอา
ฮะ
ฮะหนูมีรถแล้ววะ
เอาเท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
ยี่สิบให้ให้กี่บาทนะ
อะไรอะแปดร้อย
โอเค
หนูจะวิ่งมาใช่ไหม
อ่า
วิ่งมาเส้นเนี่ยทางไอ้จำสมออะ
ไปที่ไหนอะ
ทางชุมสูงอะออกตรงหัวโค้งอะ ที่มาออกชุมสูงอะ
ไปบ้านที่ไหนใช่ปะล่ะ
ไม่ได้ไปที่บ้านอ่ะมาทางนั้นไอ้สวนกันแถวนั้นน่ะ แต่วัดชุมสูงได้ไหม เดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเฮียรอแถววัดชุมสูงนะ
โอเค
อ่า ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหมน่ะ
ถามว่ามีรถมาไหม มีรถมาไหม
อ่ามี มีเดี๋ยวเข้าไปที่ห้องอ่ะ
อ่า
อ่า
<laughs> มึงนี่มั่นใจแล้ววะ
มอง ไม่ใช่มันไม่ใช่ไป แล้วมันไปเอาอีกท่อนึงไม่ได้
เดี๋ยวกูรออยู่ปากทางอะพอของว่าปุ๊บเดี๋ยวกูเข้าสวนไปเลย โอเคครับผม หลังไหนหลังไหนหลังกลาง แต่ถูกรอซื้อแล้วนะ
เขียนว่าว่า
ดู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 หนูดู ดูหมายเลข
อ๋อโอเคค่ะคือใช่เขาเมื่อกี้เขามาพอดี
เข้าใจนะ อันนี้อันนี้ของหนูนะ
ใช่ มีคนดูลูกเราคุยกันได้ไหม
เอาไม่มีดูลูกแล้วไม่เราไม่คิดตั้งแต่ที่แรกอ่ะ
ก็คือพี่เข้าใจป่ะว่าหนูไม่มีคือว่าหนูทำอะไรไม่ได้แล้วหนูเลี้ยงลูกอีกสองคน
เอาทำไมไม่มาทำอาชีพอย่างอื่นนะ
ก็มันไม่พอกินนะคะ
เอาของอยู่ไหนอีก ของอยู่ไหนอีก
ไม่มีแล้วค่ะมีอยู่แค่ไม่กี่เม็ดนะคะ
เราไปเอาของมาจากใครยังมีอีกเดี๋ยวเอ้ย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เดี๋ยว
ครับ
<laughs> พี่อย่ามาพี่ใจเย็น
มึงนี่
อยู่ตรงไหนอีกอยู่ตรงไหนอีก
อยู่บ้านไอ้ถึกนี่หว่า
ก็ลูกเมียนี่แต่ว่ามีแค่ไม่กี่เม็ด
ลูก มีเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวตังค์เจอที่ไหนมันจะ
เดี๋ยว ไม่ใช่พี่เราคุย
อยู่ใน
อยู่ในกระเป๋า
อยู่ที่หนู
ตัว
อยู่ในกระเป๋า
เนี่ยแหละค่ะ
อ่า
พี่เราคุยกันก่อนได้ไหมอะคนหนูไม่มีคนรู้ลูกนะ
เปิดไฟไง
เอาไปดูกัน
หลายรอบแล้วเนี่ย
ชี้ตรงไหนชี้ชี้ไหนชี้ตรงไหน
หลายรอบแล้ว
อ๋อ
ชี้เลย
ก็โอนเงินให้เขาไปพันห้า
ใครอ่ะ
พี่วุฒิ
หืม
พี่วุฒิ
พูดไหน
พี่วุฒิวุฒิอะ
หืม เมื่อกี้ขายไปเท่าไหร่
ฮะ
ขายไปเท่าไหร่
ก็ยี่สิบ
ขายไปยี่สิบ
ก็เนี่ยแล้วก็เนี่ยมีอยู่แค่เนี้ยก็เขาให้ไว้หนึ่งสามสิบก็ดูดไปมั่งอะไรมั่ง
แล้วปกติเราวิ่งเอาหรือเข้ามาส่ง เราวิ่งไปเอาหรือเขามาส่ง
ไม่ส่ง
เขามาส่งที่ไหน
ที่นั่นค่ะ
แล้วเราจะรู้ยังไงว่าเขาจะมาส่งตอนไหนอะ
ใช่ก็คือว่าหนูหมดหนูก็โอนเงินให้เขาแล้วหนูก็บอกเขาแต่ทีเนี้ยตอนนี้หนูยังติดต่อกันเขาไม่ได้เพราะว่าหนูโอนตังค์ให้เขาแล้วพันห้าเขายังไม่เอามาให้หนูเลี้ยงลูกคนไม่ใช่วันเขาก็รู้หนูเลี้ยงลูกคนเดียว
เจอกันอีกนะ หนี หนีออกมาจากให้ให้ออกมาจากบ้านถึงอะบ้าน
เด็กเลย
ไม่มีญาตินี่
มันไม่มีคนเลี้ยงลูกจริงๆพี่พี่ก็รู้อยู่ก็พ่อกับแม่ก็ไม่อยู่งั้นหนูก็ไม่งั้นหนูจะหอบลูกมาเนี่ยพ่อแม่หนูก็ตายแล้ว
เออมีคนเลี้ยงอ่ะ ติดต่อไม่ได้ติดต่อไม่ได้ไม่ต้องเบอร์แบงค์จำหน่ายก็จำหน่ายไงหาออกรู้ไง โทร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  เราจะได้ไว ไม่ช้าเอ้ยงงเห็นไหม
พี่คะ
ทำให้เสร็จก่อน เอาชี้หนึ่งสอง โอเค
พี่ก่อนหนูจะไปขอเก็บตรงนี้ก่อนได้ไหม
ชี้เอ่อหนึ่งสอง หนึ่งสอง มองกล้อง
ขอโทษนะ
ตัวจัด เสียผันตัวเลย
อืม
เราเลย
เขาจะเอาลูกไป เออเนี่ยใครไม่รู้เดี๋ยวค่อยคุยกันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุยกันไปไป เอาบัตรประชาชน
ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะน้อง
ไอ้รถอยู่นี่อ่ะ
จำได้ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเขาจะเอาไอ้รถไปส่ง ที่เองอ่ะ
เตียงนอนอะไรเนี่ยเนี่ย
เองก็ไป เองอยู่บ้านป่ะ